บาดเจ็บนะคะจากสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งล่าสุดนั้นทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ยืนยันค่ะบอกว่ามีปริมาณเลือดในคลังเลือดสำรองนั้นเพียงพอนะคะสำหรับการรักษาพยาบาลทหาร แล้วก็ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบค่ะ นายแพทย์ธงชัยตรีวิบูลย์วณิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะได้แถลงข่าวหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าขณะนี้มีปริมาณเลือดในคลังสำรองของโรงพยาบาลไม่เพียงพอต่อการรักษาพยาบาลทหารและประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งนายแพทย์ธงชัยก็บอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงนะคะเพราะว่าปริมาณเลือดในคลังเลือดของโรงพยาบาลสุรินทร์นั้นยังมีมากถึง ห้าร้อย ยูนิต ซึ่งเพียงพอสำหรับการรักษาทหารและก็ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบตามแนวชายแดน และหากปริมาณเลือดยังไม่เพียงพอก็ยังมีการประสานงานกับโรงพยาบาลทั้งจากโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมานะคะ โรงพยาบาลศรีสะเกษหรือจากโรงพยาบาลเครือข่าย ทั้งจากโรงพยาบาลขอนแก่น โรงพยาบาลร้อยเอ็ด โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีไปฟังเสียงผอ.ค่ะ
จากการที่มีกระแสข่าวไปว่าวันนี้ เลือดขาดแคลน นะฮะโดยที่มีการออกไปทางสื่อบางช่องแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนของพี่น้องประชาชนรวมทั้งเป็นการทำลายขวัญของทหารหารนะฮะ ผมเรียนว่าในส่วนของเลือดที่โรงพยาบาลสุรินทร์ขณะนี้เนี่ย มีเลือดสำรองอย่างเพียงพอนะครับทุกกรุ๊ปทุกหมู่นะฮะของเลือด มีจำนวนเนี่ย สำรองไว้เป็นร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของ การทำงานระบบเลือดเนี่ยก็จะมีการเกื้อกูลกันระหว่างจังหวัด ข้างเคียงโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาก็จะเป็นพี่ใหญ่ที่จะคอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการที่กรณีที่มีเลือดไม่เพียงพอนะครับ ในขณะนี้เนี่ยผมได้เช็คสต็อก
ค่ะและนั่นก็เป็นคำยืนยันจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะและนอกจากนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าหากสถานการณ์รุนแรงนะคะจนทำให้ปริมาณเลือดในคลังสำรองไม่เพียงพอทางโรงพยาบาลนั้นยังมีบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คนที่พร้อมจะบริจาคโลหิตเพื่อรักษาทหารและประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ